รูปนี้มีใครจำได้บ้างครับ นี่ก็คือ Nissan Leaf ที่ทางนิสสันประเทศไทยเนี่ยได้นำมาขายในประเทศไทยนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการเปิดตัวในพ.ศ. 2561 ซึ่งแน่นอนครับข่าวคราวมันเงียบหายไปเลยนะฮะ รวมถึงยอดขายด้วยนะ ซึ่งณตอนนี้นะครับมันก็มีภาพหลุดออกมาครับสำหรับ Nissan Leaf ใหม่ 2025 อย่างเช่นภาพนี้นะฮะ ซึ่งเป็นการวิ่งทดสอบทดลองนั่นเองสำหรับไอ้เจ้า Nissan Leaf ตัวใหม่ ซึ่งในภาพนี้ก็ถูกถ่ายได้ในรัฐโคโลราโดสปริงประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราดูจากตัวรถแล้วนะครับ ดูเหมือนมันจะเป็นแบบ crossover นะ ซึ่งดูแล้วเหมือนว่ามันจะมีพื้นรถที่สูงขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าแน่นอนมันอาจจะมีการเปิดตัวเนี่ยอย่างเป็นทางการเนี่ยอาจจะในปี 2026 และภาพนี้ครับก็ถูกจับได้ในยุโรปนั่นเองนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับเขาบอกว่ามันเป็นภาพของ Nissan Leaf ซึ่งน่าจะมาจากโรงงานของซันเดอร์แลนด์ในสหราชอาณาจักรนั่นเอง และมันก็มีข่าวออกมาเหมือนกันนะครับว่าทางด้านนิสสันเนี่ยอาจจะมีการผลิตหรือว่าสร้าง EV รุ่นต่อไปรวมไปถึง Leaf และก็ Juke ด้วย ซึ่งถ้าเกิดดูจากในรูปนี้นะครับทางกายภาพภายนอกเนี่ยทางด้านของพื้นรถนะครับเราจะเห็นได้ว่าพื้นรถเนี่ยเหมือนมันจะมีความสูงกว่าตัวเดิมนะแล้วก็ body รถเนี่ยออกเป็นสไตล์แบบ crossover นะครับซึ่งหน้ารถนั้นก็ไม่ได้ยาวนะหน้ารถดูสั้นนะครับส่วนทางเสา C เนี่ยก็ดูลาดลงไปด้านหลังนะฮะแล้วก็กระโปรงท้ายเนี่ยก็ดูลาดเอียงนิดนึงส่วนล้อเนี่ยแน่นอนครับมันมีการอัปเกรดเปลี่ยนแปลงใหม่แน่นอนก็ถือว่าเป็น New Nissan Leaf นะครับที่เป็นเวอร์ชั่นอัปเกรดแล้วกันนะซึ่งแน่นอนฮะในประเทศไทยเราเองเนี่ยตั้งแต่ที่เขาเปิดตัวมาแล้วก็เอามาขายเนี่ยสำหรับ Nissan Leaf เนี่ยก็นับว่าถ้าเกิดให้พูดตรงๆนะยอดขายก็ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับในตอนนั้นที่เปิดราคามาเนี่ยรู้สึกจะอยู่ที่1 ล้าน 7หรือเปล่าอันนี้ผมจำไม่ได้นะฮะ1 ล้าน 7 แสนกว่าบาทอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ Nissan Leaf ณตอนนั้นและรูปที่เราเห็นทั้งหมดนี้ครับก็เป็น Nissan Leaf ใหม่นั่นเองนะครับในปี 2026 นะฮะซึ่งต้องถือว่าผมจะใช้คำว่าอัปเกรดแล้วกันนะเพราะว่าเรายังไม่มีข้อมูลอะไรมากมายนะครับเกี่ยวกับไอ้เจ้า Nissan Leaf ตัวใหม่ตัวนี้นะฮะซึ่งแน่นอนเราก็ต้องรอคอยติดตามดูกันต่อไปนะครับซึ่งถ้าเกิดสไตล์มันออกมาเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยเป็นแบบ crossover เนี่ยคุณคิดว่ายังไงกันบ้างนะสวยไหมหรือว่ายังไงแสดงความคิดเห็นกันได้นะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ